นะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโต สัมมาสัมพุทธ,ธัสสะยันทุนนิมิตตังอวมังคะรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโทปาปกขะโหทุสุป,ปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังธร,รมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตัง อะมังฆรันจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอะมังฆรันจะโย จามะนาโปสกุณสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังฆะรัญจะโยจามะนาโปสกุณสสะ สัโทโธปาปักขะโหทุสุป,ปินังอกันตังธรรม,มานุกภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวะมังฆะรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัโทโธปาปักขะโห ทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังขรัญจจโยจามะนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปกคะโหทุสุป,ปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโทปาปัคะโหทุสุป,ปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะ วินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะรัญจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตัง อะมังฆรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัทธโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอากันตังธร,รมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอะมังฆรันจะโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวมังะรันจะโยจามะนาโป สกุณสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคะรันจะโยจามะนาโปสกุณสสะสัตโธ ปาปัคะโหทุสุป,ปินังอกันตังธรมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมัฆะรัญจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสัทโทปาปัคะโหทุสุป,ปินัง อกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังฆะรันจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสัตโทปาปัคะโหทุสุป,ปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังขรันจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสัตโทปาปัคะโหทุสุป,ปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะ วินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังขรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโธปาปากขะโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังขรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัตโธปาปกขะโหทุสุป,ปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตัง อะวังฆรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัโทโธปาปักคะโหทุสุป,ปินังอากันตังธร,รมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอะมังฆรัญจโย จามะนาโปสกุนัสสะสัทโทปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังขะรันจะโยจามะนาโป สกุณสสะสัตโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคะรันจะโยจามะนาโปสกุณสสะสัตโธ ปาปัคะโหทุสุป,ปินังอกันตังธรมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังขะรัญจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัทธโธปาปัคะโหทุสุป,ปินัง อกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวมังขรันจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสัตโทปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตัง คุธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะรัญจะโยจามะนาโปสกุนัสสะสัตโทปาปัคะโหทุสุป,ปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะ วินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะรันจะโยจามะนาปโปสกุนัสสะสัทธโธปาปัขะโหทุสุป,ปินังอกันตังสังคานุภาเวนะวินาสเมนตุ